ครับสวัสดีสวัสดีครับนะผมอาจารย์ Puttaporn Songsri นะครับก็ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชามนุษย์กับสิ่งแวดล้อม Man and Environment นะครับ คลิปนี้ก็เป็น ตอนที่สี่นะครับ เราจะว่ากันด้วยเรื่องของกระบวนการในสิ่งแวดล้อมนะครับนะซึ่ง กระบวนการในสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นกระบวนการที่ทำให้สิ่งมีชีวิตนะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับนะมีการหมุนเวียนสสารนะครับมีการถ่ายทอดพลังงานนะ มีการถ่ายทอดข้อมูลนะครับนะทีนี้นะครับ กระบวนการพวกนี้นะครับมี หลักการยังไงบ้างนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับแบบกว้างๆก่อนนะครับนะเริ่มจากกระบวนการหมุนเวียนสสารนะครับ กระบวนการหมุนเวียนสสารนะครับ ทำไมต้องมีการหมุนเวียนสสารนะเพราะว่านะโลกของเราเนี่ยนะครับเป็นระบบปิดนะครับคำว่าระบบปิดเนี่ยนะก็คือว่าสสารต่างๆนะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะไม่ได้หายไปนะครับมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับสสารมีปริมาณจำกัดมันมีการเปลี่ยนรูปนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์นะต่อ สิ่งต่างๆนะในระบบนิเวศในสิ่งแวดล้อมนะครับนะสสารบางชนิดนะครับมันมีอยู่ในสิ่งแวดล้อมน้อยมาก นะครับมีจำกัดนะแต่ว่าสิ่งมีชีวิตต้องการมาก นะครับเช่นแร่ธาตุต่างๆนะหรือว่าออกซิเจน นะครับออกซิเจนเนี่ยมีอยู่ในสิ่งแวดล้อมจำกัดนะครับบางครั้งมันถูกใช้ไป แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับถ้าออกซิเจนเปลี่ยนไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วออกซิเจนก็หมดนะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หมดเพราะว่าสิ่งมีชีวิตนะใช้หายใจนะครับทีนี้มันก็ต้องมีการเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลับมาเป็นออกซิเจนอีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็ต้องมี สิ่งที่เข้ามาช่วยเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นออกซิเจนนั่นก็คือพืชหรือว่าสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์แสงนะครับตรงนี้ก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนสสารนะออกซิเจนไปอยู่ในรูปคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็กลับไปเป็นออกซิเจนอีกครั้งหนึ่งนะ สิ่งมีชีวิตมีวิวัฒนาการที่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม นะครับ เกิดวงจรการหมุนเวียนของสสารระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม นะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตมันไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้มันก็สูญพันธุ์นะครับมันจะต้องมีการหมุนเวียนนะครับตลอดนะอันนี้ก็เป็นหลักนะของกระบวนการหมุนเวียนสสารนะครับ ทีนี้ เมื่อมีการหมุนเวียนสสารก็จะมีกฎต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับทำให้สสารนั้นมันหมุนเวียนไปในทิศทางที่เหมาะสมนะกับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ กฎข้อแรกนะครับที่เราควรทำความรู้จักนะครับก็คือ Law of Tolerance นะครับ Law of Tolerance นะคำว่า tolerance แปลว่า ทนทานอดทนนะครับ Law of Tolerance ก็คือกฎของการทนทาน นะ คือยังไงกฎของการทนทานนะครับสสารแต่ละชนิดจะมีความเข้มข้นที่สิ่งมีชีวิตสามารถทนทานได้ แล้วก็มีช่วงที่เหมาะสมที่สุด มนุษย์เราก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับมนุษย์เราก็ นะเป็นไปตามกฎข้อนี้นะครับให้นิสิตไปอยู่ที่ขั้วโลกใต้ แบบนกเพนกวินนะครับนิสิตก็บอกอยู่ได้ถ้ามีอาหารถ้ามีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหนาเพียงพอที่จะทนหนาวได้ นะครับมีมีน้ำมีอาหารการกิน อยู่ได้มนุษย์เราสามารถดัดแปลงสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในช่วงที่ทนทานได้ นะแต่ถ้าเกิดเอานกเพนกวินมาอยู่ที่กำแพงแสนนะครับไม่นานก็ตาย ร้อนเกินไปนะครับนะยกเว้นเราจะสร้าง นะที่อยู่ให้นกเพนกวินมีน้ำแข็งมีอะไรนะครับมีการปรับอากาศนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของกฎของการทนทานนะครับนะลองดูรูปนี้นะครับ รูปนี้คืออะไรนะครับ รูปนี้เป็นแผนภาพนะมีแกน x นะครับนะแกน x ตรงนี้นะครับคืออะไรนะ ด้านซ้าย low นะครับด้านขวา high นะจากต่ำไปสูงของอะไร temperature นะครับอุณหภูมิ นะอุณหภูมิจากต่ำไปสูงนะครับทีนี้ตรงนี้คืออะไรนิสิตเห็นฝูงปลานะครับอันนี้คือลักษณะการรวมตัวของฝูงปลาในมหาสมุทร นะ ฝูงปลาเนี่ยนะครับมันจะไปอยู่กันเยอะบริเวณที่อุณหภูมิเหมาะสมกับมันมากที่สุด นะอยู่ตรงนี้เยอะที่สุด เราเรียกบริเวณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิตนะครับว่า Optimum Range ช่วงที่เหมาะที่สุดช่วงที่ดีที่สุดนะครับ ตรงไหนที่อุณหภูมิเหมาะมันก็มาอยู่กันเยอะ ตรงไหนที่อุณหภูมิ เริ่มหนาวเกินไปหรือว่าร้อนเกินไปก็จะเกิดโซนที่เรียกว่า Zone of Physiological Stress นะ Zone of Physiological Stress ความเครียดทางสรีรวิทยา คนเราถ้าเกิดหนาวเกินไปก็ หาเสื้อหนาๆมาใส่ นะครับนะเริ่มนั่งตัวสั่นนะหนาวนะครับคนเราถ้าร้อนเกินไปก็ถอดเสื้อก็ อาบน้ำนะก็ หา ห้องแอร์เข้าไปอยู่นะครับคนเราปรับตัวได้นะครับสัตว์ต่างๆมันไม่สามารถจะหาอะไรเข้ามาทดแทนนะครับส่วนที่ไม่เหมาะสมได้นะครับมันก็เริ่มเกิดความเครียดนะ stress นะครับถามว่ามีปลาอยู่ไหมตรง zone of physiological stress นะครับ อยู่นะสาเหตุที่มันอยู่ตรงนี้นะอาจจะ few นะครับน้อยหน่อยนะ few organism มีสิ่งมีชีวิตอยู่น้อยหน่อย สาเหตุที่มันอยู่ตรงนี้เพราะอะไรบ้าง มันอาจจะเข้าไม่ถึงตรงนี้เพราะว่าปลาอยู่กันเยอะเกินไปหนาแน่นนะครับมันเลยยอมอยู่ตรงนี้ นะ ยอมอยู่ตรงนี้อาจจะมีข้อดีก็ได้ก็คืออะไรอาหารอาจจะมีเหลือนะครับแพลงก์ตอนปลาเล็กอะไรต่างๆที่ ไม่ไม่ค่อยมีใครแย่งนะถ้าไปอยู่ตรงนี้แย่งกันเยอะเกินไปนะครับอยู่ตรงนี้ก็พออยู่ได้นะครับก็ few organism นะทีนี้ถ้าเลยจากจุดนี้ไปหนาวจัดร้อนจัดนะครับก็ no organism no เลยนะ no organism ไม่มีใครอยู่ได้อยู่ก็เดี๋ยวก็ตายนะหนาวแข็งตายร้อนนะครับตายนะครับอันนี้ก็เรียกว่า law of tolerance นะครับเราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้มาใช้บริหารจัดการ อย่างเช่นธุรกิจโรงแรมอะไรพวกนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ลองมองดูถ้าเกิดว่าโรงแรมของเรานะครับที่ที่กินอาหารตอนเช้านะครับนะ นะครับ ก็อาจจะมีโซนที่วิวไม่สวยโซนที่ แดดส่องร้อนนะครับนะ วัยรุ่นนะครับที่มาเที่ยวอาจจะชอบนั่งตรงที่มีแดดส่องมีอะไรนะครับนะ คนสูงวัยหน่อยก็อยากจะหาที่เย็นๆนะครับไม่โดนแดดนะครับอันนี้ก็อาจจะจัดแบ่งที่ให้เหมาะสมนะจัดภูมิทัศน์จัดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับให้เข้ากันกับสถานที่ นะครับให้เหมาะสมนะไม่ใช่เอาโซฟาไปตั้งตรงที่ฝนสาดอะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เราก็บริหารจัดการพื้นที่ไปนะครับนะตรงไหนที่ไม่ค่อยสะดวกสบายนักนะครับแต่ว่าวัยรุ่นชอบก็ จัดให้เหมาะอะไรแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการนำความรู้เรื่อง law of tolerance มาใช้ได้นะครับ กฎข้อที่สองนะครับกฎน้อยที่สุดนะ กฎน้อยที่สุดนะครับก็เรียกว่า law of the minimum นะครับ อันนี้คืออะไร นะสิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้ก็ต่อเมื่อได้รับสสารที่จำเป็น นะสสารที่จำเป็นในปริมาณเพียงพอนะครับจำเป็นแล้วก็เพียงพอนะครับถ้าเกิดขาดสสารชนิดนั้น ซึ่งมีอยู่น้อยที่สุดเนี่ยเพียงอย่างเดียวการเจริญเติบโตก็หยุด นะครับอย่างเช่นระบบนิเวศในเขตร้อนนะอาจจะขาดฟอสฟอรัส ในรูปที่พืชนำไปใช้ได้นะต่อให้นิสิตใส่ปุ๋ยโน่นปุ๋ยนี่ครบนะไนโตรเจนนะครับโพแทสเซียมครบแมกนีเซียมแคลเซียม นะปุ๋ยดีมากอากาศดีมากนะครับดินดี นะแต่ขาดฟอสฟอรัสมันก็เจริญได้นะพืชก็โตได้เท่าที่มีฟอสฟอรัสให้มันใช้นะครับไม่ยอมโตงดงามเพราะว่าฟอสฟอรัสไม่พอฟอสฟอรัสเป็นสารจำเป็นนะครับลองดูรูปนะครับ สมมุติว่า เรามีไม้นะเป็นท่อนสั้นท่อนยาวนะครับไม่เท่ากัน แล้วนิสิตได้รับมอบหมายให้เอาไม้ที่ว่าเนี่ยนะแผ่นไม้เนี่ยมาประกอบเป็นถังใส่น้ำนะถังบาเรลนะครับใส่น้ำนะนะทีนี้นะครับนิสิตประกอบเสร็จนิสิตก็พบว่าอะไรพบว่าสามารถจะใส่น้ำได้เท่ากับ ไม้ท่อนที่สั้นที่สุด นะครับนิสิตไม่สามารถเติมน้ำให้ได้ถึงเต็มถังหรือว่าถึงระดับตรงนี้ได้เพราะว่าน้ำจะรั่วออกซะก่อน ตามไม้ชิ้นที่สั้นที่สุดนะครับรูปขวาก็เหมือนกันนะนะครับนะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าไม้ชิ้นที่สั้นที่สุดคือฟอสฟอรัสแล้วก็ถังอันนี้คือดินนะครับนะนิสิตสามารถใส่น้ำก็คือผลผลิตที่ได้เนี่ยนะครับพืชพืชมันโตได้เนี่ยนะเท่ากับ ระดับไม้ชิ้นที่สั้นที่สุดหรือว่าระดับฟอสฟอรัสในดินนะครับอันนี้ก็เรียกว่า law นะ of the minimum นะครับนิสิตจะแก้ปัญหาทำให้ น้ำเนี่ยเติมได้เต็มนิสิตต้องเพิ่มความยาวของไม้ให้มากขึ้นนะครับนะอันนี้เรียกว่าหาจุดอ่อนให้เจอนะครับนิสิตประกอบธุรกิจสร้างรีสอร์ท นะครับ นะ สวยงามทุกอย่างนะวิวทิวทัศน์นะครับนะที่ที่นอนอาหารการกินอร่อยทุกอย่างนะครับทำไมคนไม่มานะครับคนมาเที่ยวน้อยนะครับประชาสัมพันธ์ก็แล้วนะครับก็พบว่าหน้าฝนถนนเละนะครับถนนลูกรังนะครับ รีสอร์ทสวยแค่ไหนถนนลูกรังเละนะครับคนก็ไม่ค่อยอยากเข้ามารถจะพังเอานะครับก็ ปรับปรุงถนนนะครับลงทุนปรับปรุงถนนไม่ใช่ไปแก้ปัญหาเรื่องอาหารอาหารก็อร่อยอยู่แล้วนะครับที่พักดีอยู่แล้ววิวสวยอยู่แล้วนะแก้จุดอ่อนเสียนะครับถนนปรับปรุงถนนแล้วคนก็จะมาพักนะครับมากขึ้นนะนี่เรียกว่านำความรู้เรื่องของ law of the minimum นะครับมาใช้นะครับ กฎการอนุรักษ์สสารนะครับ Law of the Conservation of Matter นะ กฎการอนุรักษ์สสารนะครับมองง่ายๆก็คือว่าสสารไม่หายไปไม่เกิดขึ้นใหม่เปลี่ยนรูปนะครับ นะในธรรมชาติก็เหมือนกันนะครับในธรรมชาติจะไม่มีคำว่าของเสียคำว่าของเสียหรือว่า waste เนี่ยนะครับเป็นคำที่บัญญัติขึ้นมาหมายถึงของที่เราไม่ต้องการเราจะทิ้งนะขยะ ขี้วัวขี้ควายเป็นของเสีย นะครับแล้วพืชมันนับขี้วัวขี้ควายเป็นของเสียไหมมันไม่นับมันบอกว่าขี้วัวขี้ควายเป็นปุ๋ยของมันนะครับ นะหรือว่าไอเสียจากรถยนต์นะครับหรือว่าไอเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับถ้ามีคาร์บอนไดออกไซด์ นะเป็นของเสียไหม นะครับเป็นของเสียสำหรับเราแต่ว่าพืชนะดูดเอาไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ นะครับนะอันนี้ก็เรียกว่า ไม่มีคำว่าของเสียในธรรมชาตินะครับเราใช้เรียกสิ่งที่เราไม่ต้องการเท่านั้นนะครับทุกอย่างมันจะต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งต้องหาทางจัดการมันให้ได้นะครับใช้เทคโนโลยีใช้อะไรก็แล้วแต่เข้ามานะ อย่างรูปนี้เห็นไหมครับนะรูปนี้ก็คือวัฏจักรนะครับของ สิ่งมีชีวิตแล้วก็คาร์บอนในระบบนิเวศนะครับนะ ยกตัวอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ที่ว่าเมื่อกี้นะนะครับโรงงานนะครับใช้ไม้นะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเป็นเชื้อเพลิงเป็น fuel นะครับนะเผาเผาแล้วก็เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศนะครับสัตว์ต่างๆนะครับก็มีการหายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันนะเสือกินกระต่ายนะครับนะเผาผลาญอาหารได้คาร์บอนไดออกไซด์นะเสือกระต่ายตายลงนะครับแบคทีเรียมาย่อยได้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับได้ธาตุอาหารลงดินนะครับนะเสร็จแล้วพืชสาหร่ายไซยาโนแบคทีเรียก็สังเคราะห์แสงนะครับได้เป็นอาหารนะพืชสังเคราะห์แสงได้หญ้าได้ใบไม้กระต่ายมากินเสือมากินนะตายลงก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ต้นไม้ตัดเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ สิ่งมีชีวิตตายลงพืชตายลงก็เป็นหน้าที่ของ detritivore นะครับผู้ย่อยสลายผู้กินซากนะพวกจุลินทรีย์ในดินนะครับย่อยสลายนะอันนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีของเสียเลยนะครับทุกอย่างมันหมุนเวียนนะต้องหาจุดให้ได้ว่าใครเป็นคนหมุนเวียนมันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญนะ ก็คือเรื่องของ การขยายทางชีวภาพ นะครับ นะการขยายทางชีวภาพ biological magnification ความเข้มข้นของสารเพิ่มขึ้นตามลำดับขั้นของการถ่ายทอด ดูรูปดีกว่านะครับ สมมุติว่ามียาฆ่าแมลงนะครับ ลงไหลลงสู่ทะเลนะครับ ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงสมมุติเป็นเม็ดส้มๆเนี่ยนะครับเม็ดส้มๆเนี่ยนะไหลลงสู่ทะเลแหล่งน้ำนะครับ water นะ ก็กระจายไปในน้ำจนเจือจางมากๆแทบไม่ไม่เกิดพิษอะไรเลยนะไม่เกิดพิษเลยนะมันลองนึกดูว่ายาฆ่าแมลงนะครับลิตรหนึ่งนะกระจายลงสู่ มหาสมุทรนะสมมุตินะนะครับ ก็กระจายไปทั่วนะความเข้มข้นต่ำมากเม็ดส้มๆเนี่ยนะครับอยู่ในทะเลในมหาสมุทร ต่อมาก็มีพวกแพลงก์ตอนพืชนะครับ โปรดิวเซอร์ผู้ผลิตก็คือแพลงก์ตอนพืชมันก็ ดูดน้ำเข้าสู่เซลล์ดูดเข้าไปแล้วไอ้เม็ดส้มๆนี่ไม่สามารถจะออกจากเซลล์มันได้นะครับก็เริ่มเข้าไปสะสมในในเซลล์แพลงก์ตอน ความเข้มข้นก็เพิ่มขึ้นพันเท่านะครับเพราะว่ามันเข้าไปแล้วไม่ออกมานะครับแพลงก์ตอนก็ดูดซับเอายาฆ่าแมลงเข้าไปทุกวันนะครับ ต่อมาซูโอแพลงก์ตอนก็มากินแพลงก์ตอนพืช นะยาฆ่าแมลงก็ อยู่ในแพลงก์ตอนสัตว์นะซูโอแพลงก์ตอนนะครับความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นเท่านะครับต่อมาปลาเล็กมากินแพลงก์ตอนปลาใหญ่มากินปลาเล็กนะครับ สารพวกนี้มันเข้าไปแล้วมันไม่ออกนะครับมันสะสมนะครับก็เพิ่มขึ้นจนเป็นล้านเท่าในในปลาใหญ่นะต่อมาก็มีนกกินปลามากินนะจับปลากินปุ๊บสักพักนกก็ดิ้นกระเดวกระเดวนะครับ ตายนะอันนี้เพราะว่ายาฆ่าแมลงมันสะสมจนเยอะมากนะไปอยู่ใน ตัวนกเนี่ยนะครับเข้มข้นกว่าในน้ำทะเลถึงสิบล้านเท่านะเกิดการขยายทางชีวภาพของยาฆ่าแมลง ดี ดี ที เนี่ยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรียกว่าการขยายทางชีวภาพนะครับ พวกสารพิษพวกสารอันตรายพวกนี้ก็เพิ่มปริมาณความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆตามลำดับห่วงโซ่อาหารนะครับ ส่วนกระบวนการถ่ายทอดพลังงานนะคงไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับมันก็มีเรื่องของแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่ต้องพึ่งพาพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับพืชต้องสังสังเคราะห์แสงนะครับนะถ้าไม่มีดวงอาทิตย์พืชสังเคราะห์แสงไม่ได้ก็ไม่มีพืชคนเราก็ไม่มีอาหารกินนิสิตอาจจะบอกก็กินสัตว์แทนกินวัวกินหมูนะกินไก่ไก่ก็ต้องกินข้าวหมูหมูก็ต้องกินกินรำข้าวนะ หรือว่าวัวก็กินหญ้านะหญ้าก็ต้องสังเคราะห์แสงอยู่ดีข้าวก็ต้องสังเคราะห์แสงอยู่ดีก็อาศัยพลังงานแสงอาทิตย์นะถ่ายทอดพลังงานเป็นรูปพลังงานเคมี ยกเว้นพวกสิ่งมีชีวิตที่ ตั้งแต่เกิดจนตายไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์เลยนะครับพวกแบคทีเรียที่อยู่ตามก้นมหาสมุทรพวกนี้ก็ได้พลังงานจาก พลังงานเคมีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นนะปริมาณน้อยส่วนใหญ่ต้องต้องการพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งนั้นนะครับ นะการถ่ายทอดพลังงานนะครับก็จะเริ่มต้นจากผู้ผลิตนะครับแล้วก็ได้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับสมมุติว่าผู้ผลิตสร้างพลังงานได้ หนึ่งหมื่น กิโลแคลอรี่นะครับต่อมากระต่ายมากินพืชนะครับกระต่ายก็ได้พลังงานจากจากพืชไปประมาณ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ ที่เหลือก็ loss สูญเสียไปในรูปความร้อนอะไรต่างๆกลับสู่บรรยากาศนะครับ นะ แล้วก็งูมากินกระต่ายงูก็ได้พลังงานจากกระต่ายมาอีกนะร้อยกิโลแคลอรี่ที่เหลือก็สูญเสียไปนะครับนกอินทรีมาจับงูกินก็เหลือแค่สิบกิโลแคลอรี่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่นกนกมากินงูเนี่ยถือว่าได้พลังงานน้อยเมื่อเทียบกับการสูญเสียไปนะครับ นะถ้าถ้านกสามารถมากินหญ้าได้ก็จะได้พลังงานโดยตรงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ก็มีการพูดกันเยอะเหมือนกันว่าการที่เรากินกินพืช นักกินเจนักกินมังสวิรัติเขาก็เอาเอาจุดนี้มามาเป็นจุดขายนะครับก็บอกว่า กินพืชดีกว่าประหยัดพลังงานนะครับนะถ้ากินสเต็กเนี่ยกว่าวัวมันจะได้พลังงานเท่านี้สิ้นเปลืองมากวัวต้องกินหญ้าเป็นไร่ๆนะครับกว่าจะมาเป็นชิ้นเนื้อสเต็กให้เรากินนะครับอันนี้ก็ก็เป็นแนวคิดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับโลกเราก็สร้างขึ้นมาด้วยระบบนิเวศที่เหมาะสมนะครับดีอยู่นะห่วงโซ่อาหารนะครับถ้าถ้าไม่มีนกอินทรีที่คอยจับงูงูก็เยอะเกินไปนะครับนะอันนี้ก็ มันก็สัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะวัวอะไรพวกนี้ก็ช่วยกินวัชพืชช่วยกินหญ้าอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น trophic level นะระดับการกินและก็การถ่ายทอดพลังงานนะครับ รูปนี้ก็แบบเดียวกันนะบางทีเราเรียกว่าพีระมิดของอาหารนะครับผู้ผลิตโทษผู้บริโภคโปรดิวเซอร์ก็เยอะที่สุดนะเป็นฐานพีระมิดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดพลังงานจากแสงอาทิตย์ไปเป็นทอดๆนะครับจนถึงผู้บริโภคนะลำดับสูงสุดนะครับแล้วก็ เป็นหน้าที่ของเห็ดรานะแบคทีเรีย decomposer ช่วยย่อยสลายเมื่อทุกตัวตายลงนะครับ กระบวนการถ่ายทอดข้อมูลนะครับก็เรื่องของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมต่างๆมาตั้งแต่อดีตโบราณจนถึงปัจจุบันสิ่งมีชีวิตต่างๆก็มีวิวัฒนาการมีการรักษานะการสืบพันธุ์การ ถ่ายทอดลักษณะจากรุ่นปู่ย่าตายายไปสู่รุ่นลูกลูกรุ่นหลานนะครับอันนี้ก็ เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ทีนี้นะครับก่อนจะดูวิดีโอวันนี้นะครับก็ มีเรื่องของประโยชน์ของป่าไม้มาเป็นการทบทวนนะเป็นไอเดียนะก่อนที่จะดูวิดีโอนะครับก็ ประโยชน์ของป่าไม้มีทั้งประโยชน์ทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะประโยชน์ทางตรงก็เป็นปัจจัยสี่นะครับนะ เป็นที่อยู่อาศัยเป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคนะครับ นะ ท่อนซุงท่อนไม้ก็สร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ลูกจากในป่าชายเลนก็เป็นอาหารได้อันนี้ก็มาเป็นตัวอย่างนะอันนี้ต้นจากนะครับต้นจากลูกจากนะอยู่ในป่าชายเลนนะครับนะตรงนี้นะครับ เครื่องนุ่งห่มนะครับนะเส้นใยจากพืชนะฝ้ายนะครับหรือว่าอันนี้ปอนะครับก็มามาทำเป็นเสื้อผ้าต่างๆได้นะครับ จะรักษาโรคนะครับเราก็ได้จากป่านะครับนะยาต่างๆในปัจจุบันก็เกิดจากความรู้ทางด้านนะเคมีนะของสารอินทรีย์ต่างๆในพืชในสมุนไพรต่างๆด้วยนะ ส่วนประโยชน์ทางอ้อมนะครับก็อย่างที่ทราบนะเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารนะครับรักษาความชุ่มชื้นนะครับ นะ เป็นแหล่งพักผ่อนศึกษาหาความรู้นะบรรเทาลมพายุป้องกันอุทกภัยนะครับกันการกัดเซาะพัดพาหน้าดินนะครับช่วงนี้หน้าฝนเราก็ได้ยินข่าวน้ำท่วมน้ำหลากนะครับน้ำป่านะครับก็ ที่มัน ไม่รุนแรงนะครับก็เป็นเพราะว่ายังมีป่านะครับคอยอุ้มน้ำนะครับที่มันไม่แห้งแล้งรุนแรงเพราะว่ามีป่าคอยรักษาความชุ่มชื้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของป่าไม้นะครับนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับนะอย่างอันนี้เขตป่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ห้ามตัดไม้ทุกชนิดนะครับห้ามล่าสัตว์ป่านะ อันนี้เป็นป่าชายหาดนะครับนะมีต้นสนทะเลมีมีพืชในป่าชายหาดคอยป้องกันเวลามีคลื่นลมแรงนะครับก็ไม่เกิดความเสียหายมากนะครับสึนามิเข้าก็ได้ป่าพวกนี้แหละคอยป้องกันไว้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ป่าชายหาดนะครับเราจะเห็นนะบางที่ที่ยังไม่ได้มีการพัฒนาบุกเบิกสร้างรีสอร์ทอะไรเราก็จะเห็นเป็นชายหาดแล้วก็เป็นป่าแบบนี้นะครับคอยกันลมกันไม่ให้ทรายโดนพัดพาไปเยอะนะครับกันคลื่นนะ ครับก็ วิดีโอเรื่องที่สี่นะครับ วันนี้นิสิตจะได้ดูรายการพินัยกรรมธรรมชาตินะครับตอนปฐมบทนะครับ ทำไมถึงเรียกพินัยกรรมนะพินัยกรรมคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวลองดูในวิดีโอนะครับวิดีโอวันนี้สิ่งที่น่าสนใจคือนิสิตจะได้เห็น ภาพความงดงามนะเรากำลังเรียนวิชามนุษย์กับสิ่งแวดล้อมเป็นวิชาสุนทรียศาสตร์ เรียนรู้เกี่ยวกับความงามของธรรมชาติความงามที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ พินัยกรรมธรรมชาติจะว่าด้วยภาพการดำรงชีวิตระบบนิเวศในป่าแบบต่างๆของประเทศไทยนะครับช่างภาพก็ใช้เวลานะครับใช้ความอดทนนะครับไปถ่ายทำตามอุทยานแห่งชาติตามป่าต่างๆทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับนิสิตจะได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่อยสรุปไว้ใน ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับที่จะ ให้นิสิตนะดาวน์โหลดไปอ่านได้นะครับสรุปในตอนตอนทุกๆวันศุกร์หรือวันเสาร์นะครับสุดสัปดาห์ของแต่ละสัปดาห์นะครับนะสำหรับ เช้าวันนี้นะครับก็ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ